สวัสดีค่ะก็มาพ้อกับยายผึ้งแบ่งปันอีกแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้ยายผึ้งจะพามาเลาะเบิ่งควายงามเด้อค่ะ เป็นคอกควายสายพัฒนาค่ะ แต่ว่าเจ้าของเพิ่นบ่อยู่เด้อค่ะ ยายผึ้งเห็นเพิ่นผูกไว้อยู่ทุ่งนาก็เลยลงมาเบิ่ง พิกัดก็อยู่บ้านนาโพธิ์ ตำบลนาโพธิ์ อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบล ตัวนี้เด้อค่ะนี่ เคยพ้อเจ้าของเพิ่นเทื่อนึงโดนละค่ะ เคยถามเพิ่นอยู่ว่าได้มาจั่งใดเนาะค่ะ ตัวนี้เป็นแม่บานๆค่ะ ความสูงเพิ่นน่าจะอยู่ประมาณ 137 138 นี่ล่ะค่ะ ตอนเพิ่นได้มาเทื่อแรกเพิ่นซื้อมาแม่ลูกค่ะ แม่บานๆกับลูกบานๆ ลูกผสมโตมาค่ะ ลูกโตแม่ เพิ่นได้มา 64,000 เด้อค่ะ แต่ว่าเพิ่นขายลูกมันออกไปแล้วค่ะ ลูกบานๆตัวแม่ตัวนั้นเพิ่นขายไป 200,000 เด้อค่ะ ตอนนี้เพิ่นก็ให้ลูกใหม่ละค่ะ นี่ค่ะ ลูกสาวเพิ่นอายุได้ 4 เดือน ตัวน้อยๆนี่ค่ะ เป็นลูกของบิ๊กอุทัยเด้อค่ะนี่ อายุ 4 เดือน งามขนาดค่ะ หนังหนา หางก็งามค่ะ โอ้ งามอีหลีค่ะ ควายน้อยตัวนี้ มีคนมาให้เพิ่นละค่ะ เพิ่นนะ 200,000 แต่เพิ่นบ่ขาย แม่มันนี่เพิ่นแฮงบ่ขายแฮงค่ะ เพราะว่าแม่ส่งลูกแฮงค่ะ ลูกแบบงามเลยค่ะ ลูกตัวแรกก็งามค่ะ ที่เพิ่นได้มา ลูกที่ติดแม่มาตอนนั้นก็งามเด้อค่ะ แต่ว่าเป็นพ่อบานๆ เดี๋ยวพาไปเบิ่งไกลๆ ตัวน้อยๆเนาะค่ะ กำลังสิหนี เดี๋ยวเบิ่งแม่เพิ่นก่อนค่ะ ตอนนี้ยายผึ้งอยู่เทิงคันแทนาเด้อค่ะ แม่เพิ่นอยู่ข้างล่าง แม่งามค่ะ หน้าก็งาม หางก็งามเด้อค่ะ ติอยู่หม่องเดียวเด้อค่ะ ที่ยายผึ้งเบิ่ง ติเล็บค่ะ เล็บบ่ปานใด แต่ว่าให้ลูกงามค่ะ เป็นตาเชื่องดีอยู่ค่ะ แม่บ่สูงปานใดแต่ว่าให้ลูกดีขนาดค่ะ เดี๋ยวพาไปนำเบิ่งลูกเพิ่นอีกค่ะ ลูกเพิ่นแล่นไปหาหมู่ มานอนขี้ตมนำหมู่ค่ะ นะคะ ลูกสาวเพิ่น ลูกบิ๊กอุทัย โอ้ งามอีหลีค่ะ แข้งขาใหญ่ หางก็งามเด้อค่ะ กกหางก็ใหญ่ หนังหนาขนาด นี่ค่ะ ลูกสาวเพิ่นว่างหัน หน้างามขนาดค่ะ ไปอีกละ มาพ้ออีกสองโตค่ะ เพิ่นมาหาหมู่เพิ่น ถิ่มแม่ไว้พุ้นแล้ว ตัวน้อยๆ แม่นี่น่ะลูกชายเพิ่นเด้อค่ะนะ ลูกชายเพิ่นเป็นลูกเก้าเจริญ ลูกเพิ่นประมาณ 6-7 เดือนได้มั้งค่ะ เบิ่งทรงนี่ ได้ข่าวว่าแม่มันเพิ่นผสมแล้วเด้อค่ะนี่ ท้องได้ บ่น่าจะต่ำกว่า 5 เดือนแล้วค่ะ ผสมบิ๊กเบิร์ด เพิ่นอยู่เทิงคันแทนาค่ะ ยายผึ้งอยู่ข้างล่าง อย่าแล่นมาใส่เด้ เขางามขนาดค่ะ ควายตัวนี้ เบิ่งค่ะ ตัวน้อยๆ ตัวน้อยๆ ใหญ่เร็วแฮง ตัวแม่ ลูกบิ๊กอุทัย เทื่อหน้ายายผึ้งต้องผสมบิ๊กอุทัยบ้างล่ะค่ะ ลูกงามขนาดบิ๊กอุทัย อันนี้ลูกเก่าค่ะ นี่ตัวผู้นี่ นี่ล่ะแม่ค่ะ แม่เพิ่น พามาเลาะเบิ่งควายสายพัฒนาค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ บ่พ้อเจ้าของเพิ่นค่ะ พ้อแต่เพื่อนข้างบ้านเพิ่นค่ะ จั่งใดก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเด้อค่ะ จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ ของช่องยายผึ้ง ขอบคุณค่ะ